ถอยเลนส์ตัวนี้มา Sigma ยี่แปดร้อยห้า นะคะ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง แล้วเราก็ลองเอามาถ่ายกันดูแล้ว สรุปว่าทำไมระยะ ยี่สี่ร้อยห้า กับ ยี่แปดร้อยห้า แล้วทำไมถึงต้องเลือก ยี่แปดร้อยห้า
ผมว่าระยะยี่สิบแปดมันใกล้เคียงกับตา คือถ้าเป็นยี่สิบสี่จะออกวายไปนิดนึงอ่ะ
เรื่องที่สองอยากจะพูดเรื่องค่า F ค่า F เนี่ยจริงๆอ่ะเลนส์ สองจุดแปด เนี่ยเราสามารถถ่ายได้ทุกอย่างเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นในสตูนะ จะเป็นอีเวนต์จะเป็นอะไรก็ได้ระยะเนี่ยคือแทบจะครอบคลุมจักรวาลเลย งั้นเรื่องที่สามยังไงอ่ะถ้าพูดถึง Sigma ก็ต้องพูดเรื่องความคม เพราะว่าเป็นเลนส์ที่คม
ถ้ามุมผมคือคมตั้งแต่ สองจุดแปด เลย
อืม เรื่องที่สี่ขอพูดถึงเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักอะตอนที่เฟเดอร์จับรู้สึกว่าหนักหนักแบบเหมือนมันโยหน้านิดนึงอาจจะต้องเริ่ม balance ใหม่ แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆ เราคิดว่าเรื่องความคมเรื่องระยะหรืออะไรเงี้ยมันครอบคลุมในการทำงานเรามากๆ เรื่องที่ห้าอยากจะพูดเรื่อง skin เรื่องสีเรื่องผิวอะ
คมแล้วก็ใส detail รายละเอียดอะเก็บได้ค่อนข้างจะดี